ไปกับแฟนแฟนเป็นคนพาเรามาสายเดินป่าแบบจริงจังจากกรุงเทพศุกร์กลางคืนไปถึงวันเสาร์เช้าเดินเดินเดินแล้วก็ลงมาวันอาทิตย์กลับรถตู้เช้ามาทำงานอย่างเงี้ยผมแบบโอ้โห ฟิตมาก สายวิ่งเทรลอะครับผมแบบโอ้ยเดินกันเร็วไปไหนเป็นบททดสอบว่าเรากับเขาพออยู่ในสภาวะที่มันต้องท้อแท้หรือเหนื่อยมากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเวลารักใครให้พาเข้าป่า ประสบการณ์ออกแคมป์ที่ประทับใจคือจริงๆแล้ว เวลาไปเข้าป่า เดินป่ามันก็ ประทับใจเกือบหมดนะครับเพราะแต่ละที่มันก็จะมีเสน่ห์มีความสวยงามแตกต่างกันดอยหลวงเชียงดาวก็ดีอย่างล่าสุดที่ไปมาที่ตากพวกคลุยหลวงจอวาเลทูเลก็ดี ที่ภาคใต้เขาหลวงก็สวยคือ แต่ละที่ มันจะมีความ สนุกความสวยแตกต่างกันไปคือนอกจากสถานที่แล้วคนที่เราไปร่วมทริปด้วยก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าให้ตอบว่าที่ไหนสวยสุดก็เมืองไทยสวยทุกที่แล้วแต่เสน่ห์ของแต่ละภาคครับผมโหจริงๆแล้วคือ ไปกับแฟนแฟนเป็นคนพาเรามาสายเดินป่าแบบจริงจังเพราะว่าเขาก็จะมีกลุ่มที่แบบ เขาเดินป่ากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับคือเราก็จะไปจอยกลุ่มกับเขาก็เป็นพวกเพื่อนๆเขาที่เป็นพนักงานออฟฟิศที่แบบต้องออก จากกรุงเทพศุกร์กลางคืนไปถึงวันเสาร์เช้าเดินเดินเดินแล้วก็ลงมาวันอาทิตย์กลับรถตู้เช้ามาทำงานอย่างเงี้ยผมแบบโอ้โห ฟิตมากคือเราแค่แบบเรายังต้องมีวันพักหน่อยเพราะเราเดินมาเราจะล้าเราจะเหนื่อยแต่พวกเขาคือ เพื่อนกลุ่มของแพทของแฟนจะเป็นสายแบบ สายวิ่งเทรลครับผมแบบโอ้ยเดินกันเร็วไปไหนผมกับแพทก็เดินปิดท้ายค่อยๆไปไม่รีบครับเวลาไปเที่ยวด้วยกันเห็นตัวตนของกันเยอะขึ้นไหมเยอะมากครับเพราะว่ามันไม่ใช่การเที่ยวแบบ แต่จริงๆเที่ยวทุกที่ผมว่ามันก็เป็นบทพิสูจน์อะไรบางอย่างเพราะว่าบางทีเที่ยวเมืองหรือเที่ยวต่างประเทศสมัยก่อนที่เที่ยวได้นะหรือในไทยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบวุ่นวายของคู่รักอยู่แต่ว่ายิ่งเที่ยวแบบเดินป่าขึ้นเขาอย่างเงี้ยมันจะยิ่งเห็นนิสัยของแต่ละคนชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า เวลา ที่เราเหนื่อยมากๆแดดร้อนของหนัก เดินมาหลายชั่วโมงเดินขึ้นทางชันเมื่อยๆแล้วเวลาร่างกายมันแบบ งองแงมากๆอ่ะถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็จะงองแงกับตัวเองแต่พอมีอีกคนนึงด้วยมีแฟนด้วยเนี่ย และยิ่งถ้าแฟนมาแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กจักเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบ เป็นบททดสอบว่า เรากับเขา พออยู่ในสภาวะที่มันต้อง ท้อแท้หรือเหนื่อยมากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงคือเขาถึงบอกว่าเวลารักใครให้พาเข้าป่าและจะได้เห็นว่า เรากับเขาเนี่ยเหมาะสมกันหรือเปล่าครับ